ไม่ได้มาแค่คนเดียวนะ ได้ดูพี่ทิปซี่ไหมครับ ได้ดูนะ ส่งเสียงดังๆให้พี่ทิปซี่หน่อยเร็ว อย่าลืมไปหัดร้องเพลงของพี่เขานะ เพราะว่าต่อจากนี้งานกลางวันนะ เดี๋ยวจะมีพี่เขาไปกับพวกเราด้วยนะ โอเคไหม เตรียมตัวนะไปซ้อมกันนะ แต่ว่าเพลงของ Paper Planes ก็ยังร้องได้อยู่ใช่ไหม <laughs> มีใครสั่งเสื้อคอลเลคชันใหม่ของพวกเราแล้วบ้าง โอเค วันนี้เห็นใส่มาด้วย ชื่นใจมาก ๆ ที่เงินในกระเป๋าพวกพี่จะเพิ่มขึ้น <laughs> โอเค สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ พวกเราวง Paperplanes นะครับผม อาจจะเบื่อหน่อยที่พวกเราแนะนำตัวบ่อยๆนะครับ เพราะว่ายังมีหลายๆ คนที่เรียกชื่อเราผิดนะครับ อย่างเช่น ของพี่เองก็เรียกพี่ว่าพี่ทรงอย่างแบดนะครับ ถ้าเราจะไม่เรียกชื่อพี่ให้เรียกพี่ว่า พี่ให้เรียกพี่ว่าไหนลองเรียกพี่ไฮคนดีอย่างนี้ได้ไหม พี่ไฮคนดี พี่อะไรอันนี้พี่อะไร พี่เซนคนดื้ออะไรอย่างเงี้ย โอเค ขออนุญาตแนะนำสมาชิกทีละคนให้รู้จัก เพราะว่า Paperplanes จริง ๆ แล้วมีแค่2คน แต่ว่าเราไม่ได้มีทีมงานแค่2คนนะครับผม คนแรกครับส่งเสียงดัง ๆ ให้พี่เซน Paperplanes หน่อยเร็ว โอเค คนต่อไป ส่งเสียงดัง ๆ ให้พี่แป๊บวงสวิตมันเล่นหน่อยเร็ว ด้านหลังของพวกพี่นะ ถ้าน้องๆเกิดทันนะ คนนี้นะคือแบบว่า สมาชิกยุคแรก ๆ เลยนะ แต่ว่าพี่แจ๊ดอ่ะเขาอ่ะไม่ยอมแปรงฟันก่อนนอน พี่ก็เลยไล่ออกจากวง เพราะฉะนั้นต้องยังไงก่อนนอนต้องทำอะไร ตื่นนอนต้องทำอะไร ตื่นนอนต้องลืมตาก่อน <laughs> ลาเล่นลาเล่น ส่งเสียงดังๆให้พี่แจ๊ส Paperplanes หน่อยเร็ว โอเค คนสุดท้ายส่งเสียงดัง ๆ ให้พี่ไฮคนดีหน่อยเร็ว พยายามจะเป็นคนดีให้ได้นะครับ โอเค เพลงต่อไป มีใครซ้อมร้องกันมาบ้างแล้ว มีใครเคยฟังเพลงชัดเจนบ้างส่งเสียงดังๆหน่อยเร็ว